ลิซ่าเอาเรื่องอีกแล้วค่ะ ขึ้นปก Elle Japan ฉบับเดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชม ลุคนี้ก็คือดีจริงๆค่ะ ผมหน้าม้าสีดำก็คือเข้ามากเลยนะคะ กับสไตล์ของสาวญี่ปุ่น เห็นว่าจะมีการเปิดตัวจำหน่ายค่ะในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้แล้ว ด้านในค่ะจะมีเนื้อหาพิเศษอีกด้วยนะคะ รอเลยค่ะ เพราะว่าขึ้นปกที่ญี่ปุ่นแต่ละทีค่ะ ต้องบอกว่าดีมากทุกครั้งเลยนะคะอ่ะแล้วก็มีปกของพี่ Jisoo ด้วยเหมือนกันนะคะ ของเธอไปขึ้นให้กับนิตยสาร Marie Claire เกาหลีค่ะ จะออกด้วยเหมือนกันนะนะคะ ก็ของพี่ซูค่ะเป็นแนวฉ่ำวาวสายเกานะคะ สาวๆแบล็คพิงค์เนี่ยมีขึ้นปกนิตยสารทุกเดือนเลยจริงๆค่ะ ส่วนทางด้านของคุณพ่อ JC Babin นะคะ ยังคงดูแลน้องลิซ่าดีแบบเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ภาพเซตล่าสุดค่ะที่น้องลิซ่าเอามาโพสต์ลงใน ไอ จี คุณพ่อ JC Babin นะคะมาเฉลยแล้วค่ะว่าน้องลิซ่าค่ะไปถ่ายที่โรงแรมของบูการีของเขานั่นเอง แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าลิซ่าที่นี่ปารีสคือบ้านของคุณ อบอุ่นหัวใจไปเลยนะคะ ภาพเซตนี้น่าจะเป็นตอนที่ไปถ่ายงานให้กับทางซีรีและก็บูการีนั่นเอง ก็เห็นตอนนั้นที่ช่างภาพเขาเอามาลงเนาะที่เขามีการไปรวมตัวกันที่ปารีสนะคะ ลุคนี้ของน้องลิซ่าสวยมากๆค่ะ ใส่หมวกแล้วน่ารักนะคะ เข้ากันกับลุคเท่ๆบ่อยๆแบบนี้ของเธอเนาะ แต่ว่าพอใส่คู่กันกับส้นสูงเออมันก็ดูเก๋ไปอีกแบบค่ะ แต่ว่าภาพสุดท้ายนี่สิคะ แหมน้องลิซ่าค่ะ มีแอบขายของนิดนึงนะคะ ทั้งแหวนแล้วก็กระเป๋าค่ะ ซีรีนกับบูการีเนี่ยมาเต็มกันเลยทีเดียว ก็แม่ค้านะคะ ขายของเก่งมากๆค่ะ แต่ว่าบนเวทีค่ะก็ไม่แผ่วนะคะ เมื่อคืนนี้ยังคงตราตรึงค่ะ กับชุดใหม่ของน้องลิซ่าอยู่เลยนะคะ เรียกว่าถ้าได้ดูใกล้ๆค่ะ คงมีตุยกันแน่ๆนะคะ ลิซ่าออร่ากระจายอ่ะ ชุดก็สวยค่ะ entertain คนดูดีมากๆเลยนะคะ เออตอนยิ่งตอนที่เธอค่ะมีการเล่นเป่ายิงฉุบนะกับบลิงด้านล่างนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ดูทำสีหน้าสิคะ แล้วก็ยังมี moment นะตอนที่ยุให้ยายเกียวค่ะเต้นด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ยายเกียวค่ะยุขึ้นทุกทีเลยนะคะ โหเต้นแบบว่าสุดยอดค่ะ เห็นแล้วก็แบบว่าอื้อหือนะน่าหยิกจริงๆเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ก็จะมีการหยุดพักค่ะกันอีกหลายวันเลยนะคะ กว่าจะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตอีกทีค่ะ ก็เป็นครั้งหน้าเป็นที่เบอร์ลินเยอรมันนี่แหละค่ะ แต่ว่าเห็นว่ามีการเพิ่มรอบด้วยนะคะ ตอนแรกคือจะมีรอบเดียวก็คือวันที่ สิบเก้า เพิ่มมาเป็น สอง รอบค่ะ ก็คือเป็น สิบเก้า กับ ยี่สิบ ค่ะ จะตรงกับเวลาไทยก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง ตอนประมาณตอนตีสองของไทยอีกเหมือนเดิมนะคะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า